คุณเองก็ไม่ทำหน้าที่ผัวเหมือนกันนั่นแหละ ตกดึกมาก็นอนสลบ ปล่อยให้ฟางแห้งเหี่ยวนอนกอดหมอนข้างทุกคืนเลย รู้ไหมชีวิตฟางเนี่ยว้าวุ่นไปหมดแล้วเนี่ย
เออเราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไมเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า
กลายเป็นพ่อบ้านที่น่าสงสาร กลายเป็นช้างเท้าหลังให้คุณพระเขากดขี่
อ่ะพี่กรณ์กลับมาแล้วเหรอคะ
ฟ้าอืม
พี่กรณ์ทำไมทำหน้าแบบนั้นนะคะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เอ่อ ผมโดนเล y off อะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่กรณ์เดี๋ยวก็หางานใหม่ได้
แต่ผมอายุเยอะแล้วอะฟ้า จะหางานใหม่เนี่ยมันก็ลำบากนะ
งั้นก็ไม่ต้องรีบหรอกค่ะตอนนี้ฟ้ายังมีงานทำมีเงินเดือนพอที่จะดูแลทุกคนในบ้านได้
แต่ผมว่าเราอย่าประมาทดีกว่าฟ้า เอางี้ไหม เราเลิกจ้างแม่บ้านเถอะ ประหยัดได้เดือนละเป็นหมื่นเลยนะ
แล้วใครจะดูแลบ้านทำอาหารซักผ้ารีดผ้าล่ะคะ
ผมไง เดี๋ยวผมขับรถไปรับส่งลูกที่โรงเรียนเอง คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
โหพี่กรณ์พี่กรณ์ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้เลยก็ได้นะคะ
ตกงานมันก็ดีเหมือนกันนะ จะได้มีเวลาว่างอยู่กับลูกมากขึ้น ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ไปทำงานกลับดึกกันทั้งคู่ ปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยง
อืม ก็จริงของพี่กรณ์ค่ะ
<laughs> ไปเรียกลูกลงมากินข้าวสิผมหิวแล้ว
ไปไหนมาฟาง
ไปทำเล็บมา นี่ไง สวยไหม
ไม่น่าล่ะบ้านถึงได้รกมาก ทำไมคุณไม่ทำความสะอาดบ้านมั่งนี่ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆผมต้องมากวาดบ้านถูบ้านเองเหรอ
แหมอย่าบ่นไปหน่อยเลยนะ
เราตกลงกันว่าไง คุณไม่ได้ทำงานนอกบ้าน คุณก็ต้องทำงานบ้านรับผิดชอบงานบ้าน นี่อะไรกับข้าวก็ไม่ทำซื้อข้าวกินทุกวัน หน้าที่เมียคุณไม่ทำเลยสักข้อแบบนี้มันใช้ได้เหรอ
ว่าแต่ฟางไม่ทำหน้าที่เมีย คุณเองก็ไม่ทำหน้าที่ผัวเหมือนกันนั่นแหละ ตกดึกมาก็นอนสลบ ปล่อยให้ฟางแห้งเหี่ยวนอนกอดหมอนข้างทุกคืนเลย รู้ไหมชีวิตฟางเนี่ยว้าวุ่นไปหมดแล้วเนี่ย โอ้
เฮ้ย ดูอะไร
นี่ ก็ดูบ้านโน้นนะสิ
แล้วจะไปดูเขาทำไม
คุณนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่ฟางสังเกตมาหลายวันแล้วนะว่าทุกๆเช้าอ่ะคุณกรณ์เขาจะไปส่งคุณฟ้าแล้วก็ลูกแล้วสักพักหนึ่งเขาก็กลับมาพอกลับมาถึงก็เห็นตัดต้นไม้รดน้ำต้นไม้อยู่ไม่เห็นเขาจะทำการทำงานอะไรเลยอะ
แล้วจะไปยุ่งเรื่องเขาทำไม งานเราก็มี อย่าลืมทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าล้างจานทำกับข้าวไว้ด้วยอย่าต้องให้ผมกลับมาทำเองอีก เข้าใจไหม เปิดประตูรถให้ผมหน่อยผมจะเอารถออก เปิดประตู อ่า เฮ้ย <sighs>
คุณฟ้า
สวัสดีค่ะคุณฟาง
นี่คุณฟ้ารู้อะไรไหมคะสามีคุณฟ้าน่ะเขาไม่ได้ไปทำงานหลายวันแล้วนะคะ ฟางเห็นเขาแวบกลับบ้านทุกวันเลยแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะไร้สาระมากเลยอะค่ะ
ฟ้าทราบค่ะเดี๋ยวฟ้าขอตัวเข้าบ้านก่อนนะคะพอดีฟ้าเหนื่อยงานมาทั้งวันเลยขอโทษด้วยนะคะ
ต้องมีอะไรปิดบังเราอยู่แน่ๆเลย สงสัยจะอายที่มีผัวขี้เกียจละสิ สู้ผัวเราก็ไม่ได้ กันเมื่อกี้ฟางเจอใครมารู้ไหม
จะไปรู้ได้ไงก็ล้างจานอยู่เนี่ย
เมื่อกี้อะฟางเจอคุณฟ้ามาสองคนผัวเมียนั่นอะ ดูปิดบังความลับอะไรเราอยู่สักอย่างแน่เลยเท่าที่ฟางเห็นนะคุณกรณ์อะเอาเปรียบคุณฟ้าทุกอย่างเลยให้คุณฟ้าทำงานหาเงินอยู่คนเดียวส่วนตัวเองนะไม่ยอมทำงานเที่ยวเล่นไปวันๆพอลูกเลิกเรียนก็ไปรับลูกกลับแล้วก็เตะบอลเสียงดังลั่นทุกวันเลยอะ
เฮ้ยเราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาทำไมเอาเรื่องตัวเองให้รอดก่อนดีกว่า
คนนี้มันน่าเบื่อจริงๆเลยคุยด้วยไม่สนุกเลย
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ถ้าจะให้สนุกนี่คือต้องร่วมวงนินทาชาวบ้านกับคุณด้วยว่างั้น
โอ้ยยังไม่รู้อีกเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ คุณนี่ชอบว่าเมียตัวเองอยู่เรื่อยเลย
<sighs>
คุณกรณ์คุณกรณ์คะ
อุ้ยคุณฟางนึกว่าใครมีอะไรหรือเปล่าครับ
คือ ฟางมีเรื่องอยากจะถามนะคะ คือฟางคิดเรื่องนี้มานานแล้วอะค่ะ
อืม
คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ตก จนฟางนอนไม่หลับเลยอะค่ะ
เรื่องอะไรครับ
คือ ฟางขอพูดตรงๆเลยนะคะ ฟางเห็นคุณกรณ์อยู่บ้านมาหลายวันแล้วอะค่ะ คุณกรณ์ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ ผมตกงาน
ตกงาน แล้ว คุณกรณ์ไม่ไปหางานใหม่ทำเหรอคะ
อ๋อ ผมคุยเรื่องนี้กับฟ้าแล้วครับว่าผมขออยู่บ้านเป็นพ่อบ้านดีกว่า <laughs>
ตายตายตายแล้วเออ คุณกรณ์นี่น่าสงสารจังเลยนะคะต้องกลายเป็นพ่อบ้านที่น่าสงสารกลายเป็นช้างเท้าหลังให้คุณฟ้าเขากดขี่ ทำหน้าที่ผู้หญิงแบบนี้ มันเสียเกียรติผู้ชายนะคะ
โอ้แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับคุณฟาง เพราะผมมาทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้ผมได้ค้นพบตัวเองว่าผมก็ทำกับข้าวอร่อยเหมือนกัน <laughs> นี่ลูกกับเมียชอบมากเลยนะครับ <laughs> มันทำให้ผมมีเวลาว่างเล่นกับลูกสอนการบ้านลูกด้วย ที่สำคัญนะครับคุณฟางพอเรามีเวลาว่างกับครอบครัวมากขึ้นเนี่ยมันทำให้ครอบครัวเรามีความสุขมากขึ้นตามไปด้วยครับ <laughs>
แหวะขี้เกียจละสิไม่ว่าเป็นผู้ชายภาษาอะไรเอาเปรียบผู้หญิงชะมัดเลย <laughs> เอ่อ ถ้างั้น ฟังขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อครับครับได้ครับ <laughs> เอาลงได้นะครับ
ค่ะ Good morning ค่ะคุณกรณ์ ขยันจังเลยนะคะ แล้ว คุณฟ้าไปไหนเหรอคะ
อ๋อวันนี้วันหยุดนะครับผมเลยให้นอนเต็มอิ่มไปเลย
ตายตายแล้วคุณกรณ์คุณกรณ์นี่ทำงานเหมือนเป็นคนรับใช้มากกว่าเป็นสามีนะคะเนี่ย
โอ้ไม่หรอกครับคุณฟางอย่าคิดมาก <laughs> อ๋องั้นเดี๋ยวผมขอตัวแป๊บนะครับ
ว้าย กันตกใจหมดเลย
ยุ่งเรื่องชาวบ้านเสร็จหรือยังผมหิวแล้วเนี่ย
โอ้ยคุณก็ไปหาโทรสั่งเอาเองแล้วกันวันนี้วันหยุดฟังไม่อยากทำ
วันหยุดคุณก็ไม่ทำเอาแต่ซื้อเขากินรู้ว่ามันเปลืองเงิน คุณแต่สู้คุณกรณ์ไม่ได้เลยสักนิดตัวเองเป็นผู้หญิงแท้ๆแต่ไม่มีความเป็นแม่สีเรือนเลย ว้าวุ่นจังเลย เฮ้ย
แกงหมูฟักทองครับคุณการลองชิมดูผมทำเองครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับคุณกรณ์
โอ้ยระวังร้อน
โอเคครับนี่ผมไม่ได้กินอะไรแบบนี้มานานแล้วนะครับปกตินะกินแต่แกงถุง
อ๋องั้นเย็นนี้ไปกินข้าวบ้านผมนะครับเย็นนี้ผมทำต้มยำไก่ผัดหอยลายแล้วก็ต้มซี่โครงหมูด้วย
โอ้โหมีแต่ของน่ากินนะเลยครับผมอยากกินอยู่พอดีเลยเนี่ยงั้นผมไปปฏิเสธนะครับ
ได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ น่ากินจัง
เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณกรณ์มาค่ะ พอดีว่าตอนนี้เขานั่งเล่านิทานให้ลูกฟังอยู่อะค่ะ
คุณฟ้าคะ ทำไมคุณฟ้าถึงได้เป็นฝ่ายที่ต้องออกไปทำงานนะคะ แล้วทำไมถึงปล่อยให้คุณกรณ์นั่งกินนอนกินแบบนี้อ่ะ มันไม่เอาเปรียบผู้หญิงไปหน่อยเหรอคะ
ฟาง ผีเจาะปากมาเหรอเนี่ยพูดอะไรสิ้นคิดแบบนี้
เอ้าก็ฟังพูดความจริงอ่ะไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
อ้าว ยังไม่กินข้าวกันเหรอครับ
ยังครับรอคุณกรณ์ก่อนดีกว่าจะได้กินพร้อมกันครับ
มา
ฟ้ากับพี่กรณ์เราก็แค่สลับหน้าที่กันนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ใครจะทำหน้าที่อะไรมันก็ไม่สำคัญเท่ากับความรักความเข้าใจแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจกันนะคะ
อืมแต่ว่าในสายตาคนอื่นอ่ะเขาจะมองคุณกรณ์ไม่ดีแล้วนะคะ
ก็แล้วแต่เขาสิคะ แต่ในสายตาของฟ้ากับลูกของฟ้าเนี่ย พี่กรณ์เป็นสามีที่ดี แล้วก็เป็นพ่อที่น่านับถือมากๆเลยล่ะค่ะ นี่ถ้าไม่มีพี่กรณ์ บ้านเราก็คงจะไม่มีความสุขขนาดนี้ค่ะ
ได้ยินชัดแล้วนะ ทีนี้ก็เลิกเดือดร้อนแทนคนอื่นได้แล้วเอาเวลาไปปรับปรุงตัวเองดีกว่า ก่อนที่ผมจะหมดรักคุณ
กัน
อ่ะมากินข้าวดีกว่าครับ
ครับ
กินนี้ไหมเดี๋ยวตักให้นะคะ คุณชอบหอยไม่ใช่เหรอ
กินข้าวจ้ะ
เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ
รู้ใจด้วย เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัวการเปิดใจและช่วยกันคิดแก้ปัญหาย่อมดีที่สุด หากต้องสลับหน้าที่แม่บ้านบ้างพ่อบ้านบ้างก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดจะไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี แต่ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าครอบครัวนี้เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ไม่ต้องไปสนใจพวกไร้สมองซึ่งชอบมองคนอื่นในแง่ลบเสมอ
ตกดึกมาก็นอนสลบปล่อยให้ฝั่งแห้งเหี่ยวมันนอนหมอดนอน
นอนก่อนหมอนขาด
<laughs> เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเจอกันครับ
นึกออก